เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามเขาเรียกว่ายุวชนกรเป็นอย่างไรติดตามกันที่รายงานพิเศษอันนี้กันครับ
อา
โครงการอบรมยุวชนกรของโครงการชลประทานกรมชลประทานนะครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นการปลูกฝังให้กับเยาวชนเห็นคุณค่าของน้ำนะครับมีความเข้าใจงานชลประทานและสามารถเผยแพร่ความรู้ไปยังผู้ปกครองและคนในชุมชนนอกจากภารกิจในการพัฒนาแหล่งน้ำบริหารจัดการน้ำแล้วนะครับติดตามได้จากรายงานครับ
นักเรียนชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนบ้านหนองประเสริฐอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีจำนวน 30 คนกำลังเรียนรู้งานชลประทานกับวิทยากรจากโครงการชลประทานจังหวัดอุดรธานีในสถานที่จริงที่อ่างเก็บน้ำห้วยสามพาดอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีหลายคนมีความรู้สึกตื่นเต้นดีใจและใฝ่รู้มีคำถามถามวิทยากรถึงเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับน้ำ
ถ้าสมมติว่าน้ำมันลดลงไปมาก เราจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงล่ะคะ
ที่มาของการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริการบริหารจัดการน้ำรวมถึงแนวทางการส่งน้ำและประโยชน์ที่ประชาชนและเกษตรกรจะได้รับหลังการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเป็นข้อมูลที่เจ้าหน้าที่โครงการชลประทานจังหวัดอุดรธานีพยายามสอดแทรกให้เยาวชนได้รับรู้ควบคู่กับกิจกรรมสันทนาการทำให้เด็กๆมีความสุขในการเรียนรู้
หนูได้วิธีใช้น้ำอย่างประหยัด แล้วก็ ความรู้เกี่ยวกับเขื่อนที่สามารถใช้ ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ วิธีปล่อยน้ำยังไง แล้วก็ถ้าน้ำลดลงไปเยอะเราจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงค่ะ
ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้น้ำค่ะ การที่ เขื่อนแตกแล้วทำยังไงค่ะ สนุกค่ะ อยากมาอีกค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ <laughs> แล้วก็จะได้รู้เรื่องแบบสิ่งต่างๆ ใหม่ๆ สิ่งที่เราไม่เคยรู้ค่ะ เขื่อนนี้ก็มีประโยชน์หลายอย่างมากค่ะ ทั้งปล่อยน้ำไปใช้เพาะปลูกได้ ใช้ทำประมง ใช้แบบใช้ชีวิตในประจำวันได้ค่ะ
โครงการฝึกอบรมยุวชลกรเรียนรู้งานชลประทานในพื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของโครงการชลประทานจังหวัดอุดรธานีสำนักงานชลประทานที่ 5 จัดขึ้นให้นักเรียนได้เรียนรู้นอกโรงเรียนให้มีความรู้ความเข้าใจในงานชลประทานการส่งน้ำและบำรุงรักษายุวชลกรที่ผ่านการเรียนรู้จะสามารถปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ชลประทานและกลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำรวมถึงทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดวิทยาการและเทคโนโลยีแบบใหม่ได้ในอนาคตปลูกฝังให้มีจิตสำนึกที่ดีและการมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนเกษตรกรของตนเองให้ก้าวหน้า
โครงการยุวชลกรเนี่ยนะครับก็เป็นโครงการของกรมชลประทานนะครับที่จัดทำกันทั่วประเทศนะครับสำหรับโครงการชลประทานอุดรธานีนะครับเราจัดทำโครงการยุวชลกรเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 6 ครั้งนะครับ อย่างตัวอย่างในวันนี้ก็คือพาเด็กนักเรียนนะครับมาศึกษาดูงานในพื้นที่จริงนะครับ ให้น้องๆเยาวชนได้มาเรียนรู้นะครับงานด้านชลประทานนะครับงานเขื่อนงานอ่างเก็บน้ำระบบการส่งน้ำต่างๆตลอดทั้งประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการพระราชดำริจากอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ครับ นะครับวัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่ออยากให้น้องๆเยาวชนเราเนี่ยได้ตระหนักถึงคุณค่าของน้ำแห่งนี้นะครับว่าสร้าง คุณอเนกอนันต์ให้กับตัวเขาเองให้กับชุมชนอย่างไรนะครับเขาจะได้เกิดความหวงแหนช่วยกันดูแลรักษาสืบไปนะครับ
ความตั้งใจจริงของเจ้าหน้าที่โครงการชลประทานจังหวัดอุดรธานีสำนักงานชลประทานที่ 5 ในการถ่ายทอดความรู้สู่เยาวชนที่เป็นยุวชลกรโดยมุ่งหวังให้เยาวชนเกิดประสบการณ์ใหม่ๆที่จะเป็นแรงจูงใจในการประกอบอาชีพเกษตรกรในอนาคต ตลอดจนรู้ถึงคุณค่าของน้ำรวมถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆในการบริหารจัดการน้ำการมีส่วนร่วมปลูกฝังให้ช่วยกันประหยัดน้ำรู้คุณค่าของน้ำและเป็นกระบอกเสียงที่สำคัญไปสู่ครอบครัวและชุมชนได้อีกทางหนึ่ง
ไม่มีมือค่ะ ไม่มีมือค่ะ